สวัสดีค่ะสสวัดีช่ชงลูกเร็วพาโชคลูกน้องพารวยนะคะคผได้มาติดตามแม่เนาะลูกเนอะให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีเนาะค่ะขออภัยด้วยนะคะพ่อพ่อแม่เอพ่อพ่แม่แม่เอฟซีหวยไม่เข้าอีกแล้วนะคะครับผมก็มันมันเออรู้สึกว่าเลข3ตัวของแม่ครู5หกสามมันจะมาออกตามกล้น ปล่อยไปสงงวดติดครับงวดนั้นแม่ครูเห็นที่ขาโต๊ะห้าหกสามห้าหกสามห้าห้าห้าสามเก้ากระดูกเป็นหกเนาะลูกหกกับเก้าตัวเดียวกันเราพูดกันอยู่เนาะลูกเนาะปล่อยสงงวดติดพอไม่ได้ปล่อยงวดที่ผ่านมามาออกทั้งสามตัวเลยมาสามตัวเจ้าครับผมมันออกตามหลังแนวทางของแม่ครูเนอะเอฟซีตัวมาว่าเสียดายมากเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะเสียดายแม่ครูปล่อยสงงวดติดไม่ได้ปล่อย งวดนี้ขาออกเลยขอไม่ได้ตามขอบออกปุ๊บเลยใช่ใช่ค่ะครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางกับท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาเยอะอยู่ครับว่าให้มาตามแนวทางแม่ครูเนาะเพราะว่าไม่เห็นตั้งแต่วันเลขออกวันนี้ก็วันที่ยีิบสองแล้วก็หลังหลังจากเลขออกนี่ก็หลายวันแล้วเนาะแม่ครูใช่ค่ะหลายวันเลยครับแล้วร้านร้านน้อยอยู่ไหมครับร้านน้อยไม่อยู่เมียผู้ใยญ่บ้านเขาเอาไปโอ ได้ทาความสะอาดอะไรให้แม่เนะาะจะก็ลุกมาเนี่ยอืครับก็คือแม่ครูคุณคุณยายนี่เป็นงูสวัสด์ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว<ด>ใช่ไหมครับดีขึ้นแล้วค่ะแต่ข้าวไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะก็ทานข้าวไม่ได้ไม่ได้ค่ะได้โจ๊กสี่ห้าคำโจ๊กก็ทําเร็วๆให้ข้าวแข็งไม่ได้เลยกลืนไม่ได้ค่ะอืมครับแล้วก็เนาะ ก็ขอให้คุณแม่หายไวแม่ครูได้นําคนมาเป่าให้แล้วใช่ไหมครับใช่ค่ะเป่าแล้วก็หยุดเป่าแล้วค่ะหายแล้วค่ะครับครับเผแห้งดีมากค่ะอ๋อ่อยแห้งดีแล้วใช่ค่ะหายแล้วจ้ะครับผมทีนี้ก็มาตามแนวทางของแม่ครูรดาเป็นแนวทางความฝันเห็นบอกว่าแม่ครูรดาที่ฝันแปลก,ปกๆใช่ไหมครับงวดนี้ใช่ค่ะแม่ฝันเปลกฝ<อ>ันเห็นงูงูใหญ่งูดําครับแม่่ากลัวแม่ก็เลยเหะหนี บหอะไปเห็นแต่ต้นไม้เขียวชะอุ่มแล้วก็ฟ้าโอหอหาะเหะหอ้อจนว่ะนานมากนะลูกออครับไม่มีจุดไม้ไปลายทางว่าจะได้ลงมาตรงพื้นไม่ไม่มีจุดไม้ว่าจะได้หยุดตรงไหนอย่างนี้นะลูกจนแม่แม่ปลูกปลูกว่าเมื่อยก็ตื่นเลยไม่ได้เป็นตัวเลขค่ะครับแต่รู้แต่ว่าเราบินหนีงูใหญ่ใช่ค่ะ อแล้วงูใหญ่นี้ตัวใหญ่มากไหมใหญ่ลูกใหญ่เหมือนที่แม่เคยฝันเห็นนั่นเลยที่โคดนั่นนะครับตัวนั้นหละค่ะลูกอทําไมแล้วทำไมถึงแม่กลัวถึงหนีครับในความฝันแม่ก็ไม่รู้นะแม่ว่าแม่กลัวมองไปนะอู้หูงูใหญ่แม่ก็เลยหนีเหาะเหาะไปแบบนี้นะ่ะบินคือเหานะน่ะครับอืมแต่ว่าอันงูใหญ่็จะเป็นเก่าเนาะ เพราะว่าอาจจะมาบนก็ได้ดิเพราะว่าแม่คระดาตัอน่าได้หอบืีข้างบนหอก็ห้าหอกก็หกบอลลุกใช่นอ่คจังไหร่ไม่เป็นเก้าหาเก้าห้าบอลลกคือเก้าห้าเก้าหกบอลลุกยังไงใช่ครับแม่ครูหอเนาะเพราะว่าเราเคยตีแบบนี้มันจะโอกเนาะลูกเนาะเพราะแม่ครูคิดว่าเป็นเก้าห้าอย่างนี้ใช่ไหมคะเราะก็ห้าแล้วว่าลูกแน่ก็าอยางนั้เลยจ้บแล้วงูใหญ่ก็เก้าเนาะ งูใหญ่ก็คือองค์ปู่อยู่แล้วเนะลูกเนาะจะตีเป็นเลขสามตัวก็ได้เนาะจะสองตัวก็ได้ก็คือแม่ครูแม่ครูเป็นผู้หญิงก็ตีเป็นสี่นะครับเอะก็ตีเป็นห้างูใหญ่ก็ตีเป็นเก้าอย่างนี้ก็ได้สามตัวเหอหรือว่าแล้วแต่ดุงพิเของท่านผู้ชมเลยหรือจะตีเป็นสองตัวก็ได้ห้าเก้าอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่ครูห้าเก้าหรือว่าเลขมันจะอยู่บนนี้ก็เป็นได้นะสูงเนาะลูกเนาะพ่อแม่ครูหอกแม่ครูหอกขึ้นไปจ หรือไม่ก็อาจจะเป็นก้าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์มาบนสูงหรือไม่ก้าวอาจจะมาบน่อมแม่ครูเนี่ยฝันบารอยขึ้นไปบนฟ้าค่ะอืมครับแล้วทีนี้ของหลานน้อยนี่ได้กรรมข้อสารไหมครับแม่ครูไม่ได้กรรมเลยลูกไม่ได้ให้กรรมเลยครับแต่ว่างวดนั้นก็กรรมออกตรงๆเนาะแม่ครูห้าศูนครับเมื่อวานก็วันพระก็ผ่านวันพระมาแล้วนะครับไม่ได้ให้กรรมครับผมแล้วทีนี้มี fc คุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาหาแม่ครูใช่ไหมครับใช่ค่ะแม่อยู่น้องคายค่ะครับแม่คุณนายอยู่น้องคายโทรมาโกรนโกนที่ลูกโทรมาได้สักพักหนึ่งเนาะค่ะครับเขาออกทางช่องนะคะแม่เนาะครับเป็นแนวทางนะคะพ่อพ่อแม่แม่ fc อันนี้แม่ครูไม่ได้ฝันเองนะครับมีแม่ fc อยู่น้องคายแม่คุณนายฝันว่าแม่ครูไปหาไปหาท่านก็ดีใจท่านก็มาโกรดมาโ h ม หอ<ผ>มผมแม่ครูหอมตัวแม่ครูครว่าแม่ครูน่ะตัวหอมโผเกษาก็หอมมากครับทีนี้ว่าเป็นบุญที่ได้ฝันแบบนั้นทีนี้แม่คุณนายนั้นก็ถามแม่ครูว่าแม่ครูมานี้ได้อะไรมาฝากแม่ครูก็บอกว่ามีมีสองเก้ามาฝากว่ะอ,อย่างนี้ค่ะครับไปคุยกับคุณแม่ท่านนั้นใช่ค่ะครับ ก็คือว่าเวลาไปหากันเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องถามไปซื้อของไปฝากฝังก,กันใช่ไหมครับใช่ค่ะว่าว่าแม่ครูมาหาอ่าแม่คุณนายน่ะมีอะไรมาฝากแม่มีสองเก้าค่ะอตอบอย่างนี้ค่ะคท่านก็มาโกดมาหมแม่ครูหอมเกษาหอมผมแม่ครูว่าหอมหอมค,ค่ะแล้วอัน อันนี้คุณแม่แกโทรมาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับโะโทรมาเล่าให้ฟังค่ะโทรมาก่อนที่ลูกโทรมาไม่สักพักหนึ่งลูกก็โทรมานะคะครับแม่ก็เลยเล่าให้ลูกฟังอย่างนี้นะจ๊ะครับในในลักษณะที่เห็นแม่ครูเห็นเป็นรูปร่างแต่งตัวเป็นยังไงแต่งตัวเป็นใส่ชุดไทยผ้าสบายว่าแต่งตัวสวยใส่ชุดไทยด้วยนะมีผ้าสบายเฉียงด้วยผ้าเฉียงครับเป็นชุดไทยแต่ไม่ได้ถามว่าชุดสีอะไรนะลูกครับ ว่าแต่งตัวสวยหอมกลิ่นหอมมากกายผมนี่หอมหอมว่าไหมได้มากอดมาหอมว่าไหมแต่ว่าผมแม่จะยาวกว่านี้คค่ะรับแล้วคุณแม่ท่านนี้น่ะส่วนตัวนิสิตกับแม่ครูมากไหมครับใช่โทรมาคือส่งเสื้อผ้ามาให้ค่ะแม่ดีโทรมาประจำค่ะ๋อครับ คือแล้วแล้วคุณแม่ท่านนั้นนี่เคยเดินทางมาที่นี่ไหมครับไม่เคยค่ะแต่คุณแม่ท่านชอบไปที่ยต่างจังหวัดต่างประเทศค่ะแม่ท่านจะเดินสายบ่อยค่ะครับส่วนใหญ่ก็คือคุยกับแม่ครูเนี่ยจะคุยเฉพาะทางโทรศัพท์ทางโทรศัพท์ค่ะครับแล้วก็มาฝันเห็นแม่ครูเนาะไม่นี่อาจจะมีบุญสัมพันธ์กันกับแม่ครูก็ได้เนาะไม่ท่านไม่เคยฝันแบบนี้เลยล่ะครับ จนตื่นมาท่านบอกพ่อบอกแฟนเนาะนั่นเลยก็เลยพ่อทางนู้นบอกว่าให้โทรมาหาแม่ครูเลยเป็นบุญที่ได้ฝันแบบนี้เขาจะฝันมาแม่เล่าแบบนั้นนะครับเล่าให้แม่ฟังนะแม่ที่ฝันนะคะครับแต่ช่วงนั้นที่แม่ครูกําลังดังๆนะครับมีคนเคยฝันในลักษณะนี้ก็คือพี่ชายของแม่ครูระดาใช่ว่าไปโบกครับ มไปบอกก็ตรงๆเลยนะครับค่ะมันก็ถูกงอนนั้นเนาะใช่ค่ะออแปกนะครับผมเนาะแต่สองเก้าก็เหมือนจะอ่านแล้วเลยเนาะครับอืมก็คือท่านผู้ชมท่านไหนใกล้ทางทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะลูกเนาะครับก็ไม่แน่เผื่อท่านผู้ชมนี่หยิบจับแบตเตอรี่ไปได้แล้วนะครับท่านผู้ชมอืมก็คือฝัน fc ฝันว่าแม่ไปบอกสองเก้านี้เนาะสองเก้าค่ะครับว่าแม่ครูแม่ครูมามาหา คุณนายแม่น <re uh> uh> ี่น่ะได้เลขอะไรเออได้ได้ได้อะไรมาฝากแล้วแม่ก็บอกไปว่าสองเก้าอ๋อครับค่ะอืมจริงๆก็คือเลขตัวนี้มันเกี่ยวกับแม่ครูเลยตรงเลยเพราะว่าคุณแม่ทำในฝันเกี่ยวกับแม่ครูเนาะใช่ค่ะอืมนะครับผมแปลกมากคือแม่ครูไม่ค่อยได้พักผ่อนเนาะพูดถึงนะเนาะครับก็คือไปให้แม่แม่เอฟซีฝันเนาะเหมือนกับพี่ชายอย่างนั้นเลยเนาะค่ะครับลูกไม่ว่าอย่างนี้เลยค่ะเนาะแม่เนยอาจจะเป็นปู่ เนรมิตกายไปบอกเอฟซีท่านนั้นก็ได้คุณแม่ท่านนั้นมีบุญสัมพันธ์กันอาจจะเป็นอะไรแต่กันแต่ชาติปางก่อนก็ได้เนาะก็เลยได้ฝันเกี่ยวกันสื่อมาไม่รู้พูดภาษาอะไรกันนะลูกยังไงครับภาษาเทพคุยใส่กันเลยนะอ๋อค่ะอ๋อตอนที่คุยกันมืดไมค่ะลูกเปิดไฟได้แล้มันยังยังไม่เมืดแลหรกันยังสว่างอยู่อ๋อก็คือหมายถึงตอนคุยกันใช่ไหมใช่ค่ะร้องไห้ด้วยนะอ๋อ ตอนคุยกันที่บอกไปบอกสองเก้านี่ใช่ไหมครับคนหัวลูกใช่อครับโทรมาก็คุยกันโทรมาคุยกับแม่อะครับคุณแม่ท่านนั้นยุทอะไรครับแม่ครูแม่ไม่ได้ถามนะลูกครับแต่ว่าก็50สิบกว่าแล้วมั้งเสียงก็เหมือนคนมีอายุพอสมควรใช่ไหมครับอครับผมแล้วก็แม่ครูเนี่ยเห็น หายพญานาคเห็นเลขตัวไหนครับแม่ครูเห็นหนึ่งสี่ลูกหนึ่งสี่จ้ะครับผมสังเกตเลขเลขที่แม่ครูเห็นกับขาโต๊ะเห็นกับปูเห็นกับสิ่งต่างๆเนาะถ้าไม่ตามมันจะตามมาออกเลยใช่ไหมครับแม่ครูใช่ค่ะเหมือนงวดนั้นเสียดายมากเลยเนาะแล้วแม่ฝากไปด้วยนะครับไม่เห็นกับขาโตอีกแล้วครับสี่สามแปดนะสี่สามแปดใช่ค่ะครับแล้วก็เป็นเลขที่แม่ชอบด้วยโอ้ครับ 4ีสามตอนที่539536เก้ากนอะลูกเนอะปล่อยไปสงวดแล้วไม่ได้ตามมาออกอืมออกสตัวตรงๆเลยเนอะไม่ครูเสียดายเสียดายเนอะครับเห็นท่านผู้ชมคอมเมนต์มาอยู่ว่าเล็กไม่ครูออกย้อนหลังประกอบกับมีคุณแม่มีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาบอกด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะ อเสดแม่แม่เอฟซีก็โทรมาเยอะมาบอกว่ามาอกตามหลังค่ะแม่ครูทั้งสามตัวเลยหกกับเก้านอกกระดูกเนาะที่ลูกออกทางช่องแม่ก็ออกทางช่องเนาะลูกเนาะหกกับเก้าห้าสามเก้าห้าสามหกเนาะลูกเนาะมาออกงวดนี้เราปล่อยไปสองงวดติดครับไม่ออกบอกย้อนหลังแม่ครูสามตัวนะครับผมสังเกตถ้าแม่ครูเนี่ย เห็นกับขากองถ้าไม่ออกวันนั้นนี่มันจออกมามันจะมาออกตามหลังเนาะหนึ่งสี่ชัดมากเลยอือครับหนึ่งสี่แล้วก็เก้าห้าเนอไมโครที่ฝันมาได้กเหาะห้าหอะหกเนาะครับเป็นงูใหญ่ใช่ไหมครับแม่งูใหญ่ที่แม่เคยฝันเห็นเลยปกติแม่ไม่หนีอันนี้แม่นันหนีว่าเหอะดีกว่าว่าอย่างนี้นะลูกครับ ในความฝันเขาจะมาทาร้ายใช่ไหมครับแม่ครูไม่รู้แต่แม่น่ะกลัวไปเองอย่างนี้น่ะเขาก็ไม่ได้ทําร้ายอะไรหรอกเขาก็อยู่นิ่งของเขาะลูกครับแต่แม่มองไปนะแม่อู้โหตัวใหญ่จังเลยเหมือนกับที่เคยเห็นแต่ตอนนั้นไม่ได้กลัวอะไรเลยครับแต่ว่ากะตีนิ่งไงน้องูใหญ่กับเต่าเพราะกะันว่าหอแล่วลูกแม่ก็แม่แม่จิ้งหอหวยบ้านเนาะวกตีไม่ไม่กลัวนะลูกครับ หอรกระห่าคือแมวว่าเยอะแน่ๆเหมือนที่แม่ครูเนี่ยฟันเห็นปู่พญานาคเจสียนใช่ก็ลูกตีไปว่าเจ็ดเก้าแล้วลูกครับเจ็ดเก้าอแต่ตอนนั้นเพิ่นบได้มาอันแม่ระดากับบไดเร่นนี้แบบเห็นไ่ได้เลยเห็นสัดๆอันนี้คือหอค่ะว่าอาจจะไมเก้าห้าบอลเอออาจจะเป็นเก้าห้าก็ไม่ได้ออกนานแล้วนะลูกครับผมแตตเลกตัวนี้แม่ครูคเคยถือสามตัวเนาะ แมนหกห้าก้เก้าห่าห้าเก้านั้นจะทั้งล่างทั้งบนจะับนเน่ได้ค่ะโบนเน่ได้ฟันดีอยู่ดีค่ะนั่นแหละฟันค่ะเหาะเขาว่าฟันดีค่ะอาจจะเป็นเหมือนงวดเก้าเจ็ดจะใช่ลูกเป็นพญานาคเป็นพญานาคเ็ดเสียนแล้วก็ลูกตีว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนะลูกเนอะตั้งแต่ต่องวดเลยได้ต่อนั้นอ่ะที่นี่มาโค้งสุดท้ายก็จักตัวไดครับ ไม่แน่ตัวนี้ห้าเก้านี่อาจจะไปอยู่บนนะครับเพราะแม่คุยโค้งเกินไปไปที่สูงอาจจะอยู่บนนะครับเพราะเลขนี้จะอยู่สูงนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เนาะนะครับผมยังไงก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเดียวแอดมินเนี่ยจะมาตามแม่คูอีกโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเราให้แม่ครูฝันดีก่อนเนาะเดี๋ยวเอาความฝันแล้วก็ที่แม่ครูหินตรงไข่พญานาคเนาะตัวไหนนะคะแม่คหนึ่งสี่ลูกหนึ่งสี่แล้วก็สี่สามแปดสี่สามแปดค่ะเนกับขาตะครับจ้ะ แล้วก็ชอบด้วยครับตัว4 3 8เนี่ยบอกจ้าแม่ชอบ4 3 8ไม่ว่าเลขสวยดีนะลูกครับผมไม่แน่อันงวดนี้อาจจะถึงเวลาแล้วที่มันจะถูก3ตัวเนาะนะครับเพราะว่าสังเกตมันจอกตามก้นงวดนี้แอดมิงเชื่อว่าน่าจะไม่ออกตามก้นราคาไม่ครูนั่นเลยน่าจะมาตรงๆนะครับผมาตรงเธอ2ตัว3ตัวเนาะลูกเนาะครับผมเนาะอยังงงก็บิทุกวิทยากเนาะลูกเนาะก็กรีฟครูคนหายรุดบดุนน้างวดทั้งหมดเลยกลรับมา คิดว่างวดนี้นะจะกลับมาเพราะว่ามันมันหลุดไปแล้วนาะแม่ครูเนาะปล่อยไปสงงวดติดแล้วไม่ได้ตามหลังงวดเดียวก็ออกมาเลยครับสุดยมากครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของแม่ครูเนาะลูกเนาะอยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญเนาะลูกเนาะใช่ครับผมตามไปสักมืออาจจะเข่าซมตัวคือปีที่แล้วก็ได้ใช่นะครับถ้าปู่ท่านให้แล้วปู่ท่านต้องให้อีกในงวดตตัดไปเนาะครับผมยังไงก็ขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับผมครับสวัสดีจ้นลูก นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่ครูรดานะครับแนวทางประจำงวดวันที่1เมษาย5 6 8น2568นะครับเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมครับมีโชคมีลาบเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปว้่เพงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ